ห้องทำงานอ่ะเป็นห้องที่วาวใช้เวลาทุกวันเป็นเวลานานๆเนาะเป็นที่ที่ก่อกำเนิดความคิดสร้างสรรค์หลายๆอย่าง มันต้องเป็น space ที่ calm cozy flexible แล้วก็ที่สำคัญอ่ะบรรยากาศมันต้องส่งเสริมให้เกิด creativity ด้วย ด้วยความที่แมททีเรียลต่างๆที่ใช้ในห้องนี้จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้สีอ่อน สีขาว อลูมิเนียม กระจก แล้วก็พื้นปูนเปลือย สีที่จะใช้ทาผนังอ่ะจะเลือกเป็นสีเบจอ่อนๆ อมเทา เพื่อให้เข้ากับความ neutral ของห้อง เพราะ Nippon Paint AirCare เป็นสีนวัตกรรมทาภายในที่ตอบโจทย์ทั้งความงามและสุขภาพครับ เขามีเฉดสีที่หลากหลาย แมทช์เข้ากับทุกโจทย์ของการออกแบบ และยังมีคุณสมบัติปกป้องสุขภาพด้วย ช่วยฆ่าเชื้อโรค ฟอกอากาศ ไม่มีสารระเหยที่ทำให้เกิดภูมิแพ้ด้วยครับ สวยด้วย แคร์ด้วย แบบนี้ไม่รักได้ไงเนาะ